สวัสดีครับ ผมฟลุกการไฟฟ้าสำหรับในคลิปซีรีส์นี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม EasyEDA ในการออกแบบตัว พี ซี บี หรือว่าออกแบบเจ้าตัวแผงวงจรสีเขียวๆเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการทำงานจริง หรือว่าเพื่อที่จะเอาไว้ทำตัว prototype จากคลิปก่อนนะครับที่ผมทำเป็นไลฟ์เอาไว้สอนเขียน พี ซี บี ด้วยโปรแกรม EasyEDA ก็มีคน เข้ามาดูค่อนข้างเยอะ ก็เลยกำเนิดเป็นซีรีส์ตัวนี้ขึ้นมา โดยที่ซีรีส์ตัวนี้นะครับผมจะเริ่มต้นสอนตั้งแต่ติดตั้ง สอนการใช้เครื่องมือต่างๆ ไปจนสอน Export เป็น Bill of Material Export เป็น Gerber File Export เป็น พี ดี เอฟ เพื่อเอาไปสั่งผลิตแผงวงจรจริงๆได้ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับตัวโปรแกรม EasyEDA ว่า EasyEDA เนี่ยมันคืออะไร ติดตั้งยังไง แล้วก็มีลักษณะการทำงานยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นหน้าเว็บนะครับของทางโปรแกรม EasyEDA โดยปกติแล้วนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบเขียนแบบ เกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่หลายโปรแกรมเลย ทางเว็บ Seeed Studio นะครับ ก็มีทำเป็น Top สิบ เอาไว้ว่าโปรแกรมออกแบบ พี ซี บี ที่ดีที่สุดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยครับ ไม่ต้องเถียงกันแน่นอนครับ ก็คือ Protel หรือว่า Altium Designer นั่นเอง ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมในระดับ Middle Range ไปจนถึง High End นะฮะ โปรแกรมตัวนี้ก็นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม นิยมใช้กับบริษัทที่มีขนาดใหญ่ เนื่องจากว่าความสามารถของโปรแกรมนี้สามารถทำอะไรได้ครอบคลุมในการออกแบบ พี ซี บี ทั้งหมดเลย สามารถทำ พี ซี บี ได้หลาย layer สามารถทำเป็น Flex พี ซี บี ก็ได้ แต่เจ้าตัว Altium Designer ตัวนี้ก็จะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อมาแล้วก็ใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ตัวเถื่อนอยู่ก็แนะนำว่าให้ลองติดซื้อมาลองใช้ดูนะครับ ราคามันไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับความสามารถที่เราใช้มันได้ ตัวที่สองนะครับ มันชื่อว่า แพด ตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ผมขอข้ามไป ตัวต่อมาครับ OrCAD OrCAD เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ทำ Simulator ได้ด้วยนะครับ เรื่องของสัญญาณ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโปรแกรมในระดับ High End เลย ที่มีคนใช้ในระดับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องการ Simulation ด้วยนะครับ ต้องการทำ พี ซี บี ในระดับหลายๆ layer ต่อมาครับ ดับเบิลยู จี อันนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับตัว Allegro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ อยู่ในระดับ High End เหมือนกัน ที่มีคนใช้กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลากหลายในในในระดับอุตสาหกรรม ตัวต่อมาครับตัว Eagle นะครับ ตัว Eagle ตัวนี้ก็เมื่อก่อนเป็น Open Source Software นะครับ แต่ว่าตอนนี้โดนทาง Autodesk ซื้อไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Autodesk Eagle จากนั้นทาง Autodesk เขาก็มีตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Autodesk Fusion สามร้อยหกสิบ นะครับ ที่เอาไว้ ทำในเรื่องของตัว ทรี ดี แคด ซึ่งเขาสามารถ interface กันระหว่าง พี ซี บี แล้วก็ตัว ทรี ดี แคด ได้ ถ้าเราออกแบบ พี ซี บี เสร็จแล้วเราสามารถเอา พี ซี บี พวกนั้นนะครับ import เข้าไปในฝั่ง ทรี ดี แคด แล้วก็สร้างเป็นตัวกล่อง หรือว่าเอาไปใช้ประกอบกับอุปกรณ์ต่างๆ ในฝั่งของ Mechanical ได้ ตัวต่อมาครับ KiCad ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ระดับ Middle Range แล้วก็ High End เหมือนกัน ตัวต่อมานะครับก็คือตัว EasyEDA ที่ผมจะสอนใช้กันในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ฟรีนะครับ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมีใกล้เคียงกับตัว Altium แต่ว่าไม่ได้ครบครันเท่า Altium แต่ว่ามันเพียงพอต่อการเริ่มต้น แล้วก็สามารถทำงานได้ในระดับหนึ่งเลย ตัวต่อมาครับอ่า Fisting นะครับอ่า Finsing นะครับ ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่เมื่อก่อนเคย Open Source แต่ตอนนี้อ่าเสียเงินและผมจำไม่ได้ว่าเสียเงินประมาณกี่บาท ซึ่งเขาก็ค่อนข้างดีตรงที่เขาพยายามทำเป็นรูปภาพเป็นโลโก้สวยๆเนาะ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่าย เรียนรู้มันได้ง่ายขึ้น หลักๆก็มีประมาณนี้ที่ส่วนใหญ่ใช้งานกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือถ้าเป็นมือใหม่เริ่มต้นนะครับ หรือว่าทำงานอดิเรก ผมแนะนำว่าให้ใช้ EasyEDA ก่อน เนื่องจากว่าใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการศึกษาในระดับขั้น Advanced นะครับ อาจจะเริ่มจาก EasyEDA แล้วค่อยไปต่อยอดเป็น เป็น Altium นะครับ เนื่องจากว่าในไทยเนี่ยตำแหน่งงานเกี่ยวกับ Altium Designer เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัว EasyEDA กันนะครับว่า EasyEDA เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เจ้าตัว EasyEDA นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้ได้ทั้งบนเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าโหลดตัวโปรแกรมมาติดตั้งไว้บนเครื่องก็ได้ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทาง EasyEDA เนี่ยครับเขาร่วมมือกับทางเว็บ แอล ซี เอส ซี ซึ่งเว็บ แอล ซี เอส ซี เนี่ยเป็นเว็บที่ขาย Component ขาย ไอ ซี ขายตัวต้านทาน ทำให้ Footprint นะครับ หรือว่า Library ต่างๆ เนี่ย เราสามารถดึงจาก แอล ซี เอส ซี เนี่ยมาใช้งานได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปสร้าง Library เอง แต่ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้บน แอล ซี เอส ซี เนี่ยมันไม่มีขาย เราก็สามารถสร้างเพิ่มเข้าไปได้เอง ซึ่งในจุดนี้ผมว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเนื่องจากถ้าเป็นซอฟต์แวร์ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องสร้างตัว Library สร้างตัว Footprint ขึ้นมาเอง มันทำให้เราเสียเวลาในส่วนของตรงนี้มากๆ ในส่วนของตัว EasyEDA นะครับ ก็สามารถทำ Schematic ได้นะครับทำ พี ซี บี Design ได้นะครับ ทำ Library Design ได้ก็คือตัว Footprint นะครับทำ Project Management ได้นะครับ ก็คือจัดการเรื่องของ Project มีเรื่องของ Team Collaboration ยกตัวอย่างเช่นถ้าหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยมี พี ซี บี หลายตัวนะครับ เราสามารถ assign ให้แต่ละ user ในทีมเนี่ยแบ่งงานกันออกไปทำได้ ถือว่าค่อนข้างครอบคลุมมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวอย่างนะครับที่ถูกออกแบบด้วยตัว EasyEDA คราวนี้ต่อมาครับเรามาดูเรื่องของราคากัน ตอนนี้นะครับทาง EasyEDA เนี่ยให้เราใช้โปรแกรมฟรีนะครับ โดยที่ เขาก็บอกไว้ว่าถ้าเราใช้ฟรีเนี่ยเราสามารถใช้เป็น commercial use ก็ได้ สามารถแก้ไขได้แบบ full feature นะครับ สามารถใช้ฟีเจอร์ทุกอย่างของ EasyEDA ได้หมดเลยนะครับ สามารถเซฟโปรเจกต์เป็น private ได้โดยไม่จำกัดนะครับ การเซฟโปรเจกต์เนี่ยมันจะต้องเซฟไว้บนคลาวด์ของทาง EasyEDA นะครับ เพราะฉะนั้นเขาอนุญาตให้เราใช้คลาวด์แบบฟรีๆ ซึ่งต่อไปเนี่ยอาจจะมีการเก็บตังค์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมทดลองใช้มาเนี่ยผมก็สร้างโปรเจกต์ไปหลายสิบโปรเจกต์และเขาก็ยังเก็บให้เราตลอด สามารถสร้าง personal library ได้นะครับ หรือว่าสร้าง library ส่วนตัวเก็บเอาไว้ใช้ได้ สามารถ recovery นะครับ เจ้าตัวโปรเจกต์หรือว่าตัว library ต่างๆนะครับ ที่เราลบไปได้เนี่ยย้อนหลัง สิบห้า วัน Team collaboration นะครับ สามารถทำในเรื่องของ assign ให้ user อื่นๆนะครับ ที่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยทำงานในโปรเจกต์นั้นๆได้นะครับ มี forum support มี email support ให้ โอเค พอมาเป็น professional enterprise นะครับ แล้วก็ on on premise hosting เนี่ย มีออปชันที่มันแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นนะครับ จะเป็นเรื่องของ no advertisements นะครับ หรือว่าไม่มีการโฆษณานะฮะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยที่ผมเปิดดูเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีโฆษณาอะไรต่างๆ อยู่บนนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ตอนที่เราเปิดมาหน้าสตาร์ทเนี่ยอาจจะมีโฆษณาอยู่ด้านขวา ซึ่งถ้าเราจ่ายเงินเนี่ยตัวโฆษณาตรงนี้อาจจะหายไป แต่ว่ามันไม่มีผลกระทบกับการใช้งานเลย แล้วจะเป็นเรื่องของตัว Support นะครับ ก็อีเมล Support เนี่ยเขาจะตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอเป็น Enterprise นะครับ ตัวอีเมล Support เนี่ยก็จะ ตอบกลับภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาด้านการใช้งานเนาะ แล้วก็ตัว Recovery Bin เนี่ยก็เพิ่มจาก สิบห้า วันเป็น สามสิบ วัน แล้วก็เรื่องของตัว Team Management เนี่ยก็มีการ improve ขึ้นนะครับ น่าจะมีฟีเจอร์บางอย่างที่เหมาะสมกับการใช้เรื่องของ Team Management มากขึ้น แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น on-prem นะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกราคาเอาไว้ ก็คาดว่าสามารถเอาตัวซอฟต์แวร์ EasyEDA เนี่ยไปติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์แบบ local host ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งคลาวด์นะฮะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับ ตัว EasyEDA เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะ sync กับคลาวด์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยเราจะต้องต่อคลาวด์เอาไว้ ก็คือเราต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา แต่ว่าณปัจจุบันนะครับอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างมีความเร็วสูงอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตรงนี้มากนะครับ แล้วก็ข้อมูลของเจ้าตัว EasyEDA ที่มันใช้งานเนี่ยก็ ค่อนข้างน้อย ต่อมานะครับในส่วนของตัวช่อง Help นะครับเขาก็จะมี Support เรื่องของ Forum ให้เราสามารถเข้าไปตั้งกระทู้ถามได้ มีเรื่องของ Tutorial นะครับ สามารถเข้าไปดูศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมการใช้งานจากตัว Tutorial ได้ คราวนี้ตัว Product ของเขานะครับ EasyEDA ก็จะมี สอง อย่าง มีเป็น Online Editor ก็คือใช้ผ่านหน้าเว็บไม่ต้องติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็ตัว Desktop Client ซึ่งความแตกต่างของ สอง อันนี้ก็คือว่า เปิดหน้าเว็บกับเปิดบนบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็น่าจะมีประเด็นเรื่องของคีย์ลัดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บนตัว Desktop Client เนี่ยก็ไม่ได้มีสเปคที่เยอะใช้ใช้ฮาร์ดดิสก์ไม่เยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลองดาวน์โหลดกันเลยนะครับอ่าผมก็จะเข้าไปที่ตัว Product เลือก Desktop Client นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ ตัว EasyEDA นะครับ Support กับ โอ เอส ทุกตัวเลยนะครับอ่า Windows นะครับ ตั้งแต่ Windows เจ็ด ขึ้นไป สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต Support หมด Linux นะครับ ก็ Support หกสิบสี่ บิต Mac ก็ Support ตัว หกสิบสี่ บิต นะครับ สามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งได้เลย ส่วนตัวผมก็จะดาวน์โหลดตัว หกสิบสี่ บิต เนาะ ก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์มีตัวนี้ exe ขึ้นมาดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดเปิดขึ้นมาจากนั้นเราก็ next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ install ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการติดตั้งธรรมดาทั่วไปนะครับ พอดีอันนี้ผมเปิดตัวโปรแกรมเอาไว้นะครับ ก็ต้องเปิดปิดโปรแกรมก่อน step นี้ก็ next อย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเค พอเราเปิดเข้ามานะครับ เราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต logout ก่อน ก็พอเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ มีเป็นหน้า start นะครับ เราก็ต้องทำการ register นะครับ หรือว่าลงทะเบียนนะครับ ก็เราต้องใส่ username password นะครับ ซึ่งการลงทะเบียนนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลงทะเบียนแบบ manual นะครับ เราไม่คุไม่แนะนำให้ลงทะเบียนด้วย Gmail นะครับ เนื่องจากผมเคยมีประเด็นตอนที่มันอัปเดตเวอร์ชันนะครับ มันไม่เจออีเมลเราในระบบเนาะ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีประเด็นเรื่องของไฟล์หายนะครับถ้าแต่ว่าถ้าเราลงทะเบียนแบบ manual ใส่ user เองใส่อีเมล password เอาเองนะครับ มันจะเอา user เราเนี่ยไปไว้บนฐานข้อมูลอีกตัวหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็ create แบบ manual เอานะครับ เพื่อเป็นความชัวร์โอเค เดี๋ยวผมจะเป็นการล็อกอินนะครับ พอดีผม create ตัว user เอาไว้แล้วนะครับ โอเค ล็อกอินก็ใส่แคปทง captcha ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค พอเราล็อกอินมาเนาะ ของเพื่อนๆเนี่ยทางด้านซ้ายนะครับ ก็อาจจะเป็นโล่งๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างโปรเจกต์กันเอาไว้เลย ของผมก็จะมีโปรเจกต์ของทางบริษัทด้วยนะครับ ก็แยกส่วนออกไปนะครับ โปรเจกต์ของงานส่วนตัวก็จะเป็นชื่อผมนะครับ โปรเจกต์ของงานบริษัทก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่า อันนี้จะเป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาเริ่มสอนเริ่มเรียนรู้เจ้าตัว EasyEDA กันนะครับ